การจบอาจจะเอื้งคนเดียวไปก่อนนะ มีเมาแล้วมีเตมาพนัน่ามีเตมดเอาไาเติมสายเติมเลย่เติมเติม tay tay tụt tay tay đi đừng có

คุะนตะอนเล่นกล้านะชนะเก่งจังโอ้ยิงแมนด้วยนี่นี่เก่งจริงเลยก็จะดับแม่พี่ากเกี่ยวสมแล้วที่ฝากความหวังไงแล้ เอากองเงาอาลก้ามังอยู่ที่แมนนี่ผม้จะเป็นแมนนี่จะหนาายคนขอโทษขอโทษใส่ไม่ดีเลยหายลูกซองตัวนี้กอันเล็กๆก็ลูกซองลูใหญ่ก็ลูกซองพวงหมด โอ้ยแมนนี้ครับแมีพาชนะอีกแล้วเด่ยโอ้โคนแบกหนี่สายแบกแมนนี้สายแบกโอ้เฮ้ยไหนวะนี<อ>เนี่ย he got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from pain it's a blessing new focus no not just pull possession you got the retention i leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon 11-11 it's time for progression on ดูีๆลูกไม่ใช่ดูเ บ้านกลางเบ้านกลางอมนอมนี่ออที่ช่วยแบนครับเอาปืนตนี้เดียวก็พอลแล้ว จวด้วงบนเโอ้โหเอ้ยทำไมพี่ชายนีกไว้ตัดจะเล่นกูุ่ยจะให้แดนหน่อยไม่ตอบแดก็เลยคอยน่กระเขียดคิดคิจะแค่แบบเงนเลยทำไมอ่ะบอร์หนึ่งอายุเท่าไหร่อ่ะอ่าอายุสิครับใครนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยงยิงครงยิง

พูอยู่หายปีแล้วปีหายปีพี่คนอย่างพี่ไม่เคยเติมถ่ายเติมบ้างป่วะพี่ไม่เคยเติมเลยถึงได้จิตจัดขนาดนี้ใช่พี่ว่าจะเติมเกมสักรอบนะแต่ก็ไม่กล้าเติมเหมือนโดนด่าเพราะว่าทำงานไว้เติมเไม่มาเติมกับเกมหรอกใช่ครับใช่เราไม่ได้กินเกมเพราะเราทำข้าว อกไม่เหนคนเลยเอาจริงอ้ไนบ้างไนบ้างลอมบุกล้มหนึ่งใครลบเราลบตกแลกผ่านไป นตบต้องค่อยๆผ่านไปปืนไหนแรงครับปืนไหนแรงแค่นั้นืนที่ชุบก่อนตีชุบโอ้ยนี่ใช่ไหมชิมสีขาวนะเออใช่ไงอ่ะรอลำกัอก่อาโอ้ยเขาใช้ไงเลือกเลือกแดงที่มันหมักไม่เคยเล่นไงก็ไม่เคยเล่นไงฮะไปด้วยครับไปด้วยไอ้กองเฮ้ย ไอ้เลผักานมาหาพี่เ no> ร็วสิเร็วร ah okay. ูปตัวเล็บโอเคไม่ค่อยหน่อยไ่ค่ยหน่อยโัหนีช่วยหน่อยโอ้ยเจ็บเจ้ยอะไรกันอะไรกัน ยยไหนปับบปมับรใ่ใ่แล้เรายังไม่มีอ่ะเพิ่งเลิกไปแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนชื่มนิแบบกดดันเราตอนนี้ไม่มีระเบิดไงไม่มีครับีโอ้โห โอ้เป็นนี้ดิไม่ชูเป็นดิทำไมไม่พอดีเห็นเข็มเมป็นก็เลยดหดยนเล่อนากไม่ท่านไหนอ่ะไม่ตามไปปะนี่ขึ้นฮอร์เลยไปมนความไดไมอนเนี่ยวว <Blood. S 2> ตัวนี้อยู่ไหนเนี่ยไม่ยิงเลยเ็วนวเป็น Double kill อ้าวคนนั้เปลยนลองปิดสนาเ level สามองปิดนา e v e สามอะไรอนี่นี่นี เดี๋ยวพาไปตายตายตายเออเหมือนซูคุณตุตเลยเออแต่เล่นได้เดี๋ยวตัเข้าไปในห้องเ้เนี่ยจะต้องใช้วนเลยไีอ้เมาี่ดักดักดััแล้วมแล้วลมแล้วลมแล้วลมแล้วเดินลมแล้วเดิน First l อ่อเดี๋ยวหลินซว ชนะ้างั้นเราชนะได้ไงอเล